สี่ห้าประมาณนี้เนาะ สี่ห้าหรือหกห้าประมาณนี้เนาะ คิดว่าเลขจะเป็นเลขเรียงนะคะเลขเรียง แต่วันเสาร์ก็น่าจะมีเบิ้ลนะ <laughs> นะพี่นางนะ แต่เมื่อวานนี้เราก็ชอบเบิ้ลนะคะเราซื้อเราซื้อแปดแปดนะเมื่อวานนี้ออกเจ็ดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ดกับแปดแปดนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องแมวจากพี่นางนะคะสวัสดีมาอ้วนจากพี่น้ำอ้อยนะคะน้องแมวจ้าจากแม่ปูนะคะแม่ปูค่ะจากน้องแมวนะคะสวัสดีน้องแมวจาก จากน้ำอ้อยนะคะสวัสดีมาอ้วนจากน้ำอ้อยนะคะ มาอ้วนค่ะจากเพื่อนยูรินะคะพี่น้ำอ้อยค่ะจากน้องแมวนะคะ เออเจ็ดสวยไหมพี่นางสวยไหม แต่อ่าเด็กคนดังเด็กคนดังในตอตอนะในแอปดำนะเขาให้มา ตองเก้านะคะสามตัวนะไปกลับหัวเอาเด้อ ให้ตองเก้ากับเจ็ดสามนะไม่ได้งมงายนะคะเป็นแนวทางเด้อ เด็กคนดังก็ให้นะคะเขาเคยให้ถูกสามตัวนะ พี่เจ้านางสวัสดีค่ะจากน้องแมวนะคะน้ำอ้อยสวัสดีค่ะจาก อ่าจากยูรินะคะ นั่นพี่นางบอกมาแล้วปังๆเด้อจาก น้องน้องคิวนะคะ วันนี้วันเสาร์วันเสาร์กำลังวันเลขอะไรเนาะน้องแมวกำลังวันเลขอะไรคะวันเสาร์สวัสดีน้องคิวจากพี่น้ำอ้อยนะคะ พี่ยูริค่ะไหว้ค่ะจากน้องแมวนะคะสวัสดีครับแม่อ้อยจากน้องหมาอ้วนนะคะพี่น้ำอ้อยสวัสดีค่ะจากน้องคิวนะคะพี่ยูริสวัสดีครับจากน้องหมาอ้วนนะคะ อืมนี่ไงคนมาบอกแล้วพงศธรคุณพงศธรยินดีต้อนรับนะ ใช่ใช่คนดังให้ตัวนี้มานะคะเด็กดังนะคะ เด็กคนดังนะคะเด็กคนดังในแอปต่อต่อนะคะ พี่พี่เต้าแต่เช้าเลยนะ แต่พี่อ่านถูกเลยนะ พี่แมวสวัสดีครับจากมาอ้วนนะคะ น้องมาอ้วนทักทายจากพี่แมวนะคะ คุณพงศธรสวัสดีครับจากมาอ้วนนะคะ คุณคิวสวัสดีค่ะจากเพื่อนยูรินะคะ วันนี้เขาก็ไปเลือกกัน เราไม่ได้ไปเลือกนะคะอยู่กทมนะ ก็เลยไม่ได้ไปเลือกนะเขาก็หาเสียงกันอยู่เนาะอยู่บ้านตอนนั้นเขากลับไปเขาหาเสียงกันอยู่นะ แต่ไม่ได้ไปเลือกนะ ไม่รู้เลือกออนไลน์ได้ไหมเนาะแต่ไม่เคยเลือกนะคะออนไลน์ วีนะไม่ได้เลือก วีนะไม่ได้ใช้สิทธิ์อยู่หลายปีมากนะคะ ไม่ได้ใช้สิทธิ์ สิทธิ์ความเป็นอ่า ประชาชนคนไทยเนาะ ไปติดเกาะอยู่เป็นสิบปีนะคะเราไม่ได้ใช้สิทธิ์นั่นเลยนะคะ กลับมาก็กลับมาก็ <laughs> ทำบัตรประชาชนไม่ผ่านนะคะ ร้อนนะ กลับมาก็ทำบัตรประชาชนไม่ผ่านนะ ไปทำอยู่ถ้าวีทำอยู่กรุงเทพนะไม่ได้นะบัตรประชาชนคนอื่นเขาจะทำได้แต่วีทำไม่ได้นะ วีต้องกลับไปทำที่บ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะอาจจะ อาจจะปีสุดท้ายหรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจนะคะจะได้ทำอีกไหมหกสิบเขายังทำอยู่ไหม สิบเจ็ดล้านนกตาสวัสดีนะคะ น่าจะเปิดเลือกตั้งออนไลน์ใช่ไหม สวัสดีคุณพงศธรจากพี่นางนะคะมาอ้วนมาอ้วนจาก พี่พี่นินนะคะจากยายนินนะคะพี่ยูริค่ะจากน้องนินนะคะ น่าจะ อ่ามันทำไมไม่พี่ปกติทำได้ทุกที่ก็พี่ไปติดเกาะไงพี่บอกพี่พี่ไปติดเกาะอยู่สิบปีน้องคิว พี่ไปติดเกาะอยู่สิบปีนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่พวงสวัสดีค่ะ พี่เล่าพี่เล่าบ่อยแล้วนะเรื่องพี่ไปติดเกาะนี่นะ ไปติดเกาะอยู่สิบปีนะคะติดเกาะสิบปีแล้วก็ อ่ามันก็เหมือนกับว่า ช่วงอายุคนเท่านี้ใช่ไหม ช่วงสวัสดีค่ะคุณบัวสวัสดีค่ะ ช่วงอายุคนคนเท่านี้ใช่ไหมมันต้องแบบว่า ต้องถ่ายบัตรไปแล้วประมาณสามสี่รอบประมาณเนี้ยแต่เขาไปดูขี่ตอนที่พี่ถ่ายบัตรนะตอนที่พี่ถ่ายบัตรเนาะครั้งแรกพี่ถ่ายอยู่ที่บ้าน ครั้งที่สองถ่ายอยู่ที่กทม หลังจากนั้นสิบปีไปแล้ว พี่จะไม่ได้ถ่ายบัตรเลยหลังจากสิบปี พอสิบปีพี่ไม่ได้ถ่ายบัตรใช่ไหม มันก็ไม่มีข้อมูลเพราะสมัยใหม่นี้เขามีคอมมีอะไรใช่ไหมเขาสามารถคีย์สามารถอะไรใส่กันได้ มันก็ไม่มีพี่ก็เลยทำไม่ได้ ปีที่แล้วพี่อ่า ไม่ใช่ปีที่แล้วปีก่อนปีก่อน บัตรพี่หมดพอดีแล้วพี่ต้องมีเหตุที่จะเข้าโรงพยาบาลนะ <laughs> บัตรหมดอายุนะ <laughs> บัตรหมดอายุนะพี่ก็เลย บัตรหมดอายุไปทำซิไปทำเขตคลองสานก็ทำไม่ได้นะ ไปหาทำก็ทำหลายที่ทำไม่ได้นะคะเขาก็เลยบอกว่าให้ ต้องไปทำที่บ้านนะคะพี่ก็เลยไปทำที่บ้านนะ ทำที่บ้านก็ต้อง